สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็มีตัวปืนนะครับ Taurus G3 นะมานำเสนอนะครับจับถือปืนทุกครั้งตรวจสอบความปลอดภัยนิ้วอยู่นอกกรงไกปลดแมกกาซีน ทำการดึงสไลด์นะครับตรวจสอบในรังเพลิงว่าไม่มีลูกนะครับปืนปลอดภัยกระบอกนี้ค้างสไลด์ไว้ นะครับก็จะมาพูดคุยนะครับในปืนรุ่นนี้กันนะครับค่าย Taurus นะเป็นอีกหนึ่งกระบอกนะครับที่ผมรู้สึกว่าจับถือแล้วก็เหมาะมือมากๆนะครับตัวปืนนะครับคร่าวๆก็จะมีปุ่ม safe มาให้นะครับนี่เลย นะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมรู้สึกว่าน่าที่จะเอามายิงนะครับมากๆนะจับแล้วก็เข้ามือดีนะครับโอเค ทีนี้นะครับตัวแมกกาซีนที่ให้มากับตัวปืนเนี่ยบรรจุได้จำนวน15นัด ก็เป็นชั้น compact นะครับเหลือๆเลยนะครับ15นัดนะเดี๋ยวลองใส่เข้าไปนะครับในตัวปืนปึ๊บ จับถือก็กระชับมือดีนะครับโอเค ไกปืนนะครับก็จะคล้ายๆกับปืนกล็อกนะน้ำหนักไกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ6ปอนด์นะครับโดยประมาณนะก็ถือว่าพอประมาณนะครับไม่ได้หนักมากแล้วก็ไม่ได้เบานะครับอยู่ในชั้นที่พอดีพอดีนะ ครับผมทีนี้นะครับดูที่สเปคของตัวปืนนะปืนกระบอกนี้ครับมีความยาวโดยตลอดเนี่ยอยู่ที่ 7.28 นิ้วมีความสูงอยู่ที่ 5.2 นิ้วกว้างนะครับอยู่ที่ 1.2 นิ้วนะน้ำหนักตัวปืนนะครับอยู่ที่ 24.83 ออนซ์หรือประมาณ700 กรัมนะความยาวลำกล้องเนี่ยอยู่ที่ 4 นิ้วนะครับเรียกว่าสเปคเป็นชั้น compact เลย นะตัวโครงปืนนะครับทำจากโพลิเมอร์นะตัวสไลด์เนี่ยทำจาก steel alloy นะครับก็คือจะมีคุณสมบัติเนี่ยเหนือกว่าเหล็กกล้าคาร์บอนนะครับตัวทั่วๆไปก็คือจะทนต่อการกัดกร่อนนะผิวเนี่ยทำนะครับโดยที่ทำแบบเทนนิเฟอร์นะเรียกว่าแข็งแรงทนทานเนี่ยมากๆนะครับด้านหน้าก็จะเป็นเว้านะก็คือเรียกว่าสุดยอดนะที่เหลือนะครับเดี๋ยวลองยิงนะครับทดสอบดูเรื่องของความแม่นยำนะอีกทีหนึ่งนะครับโอเค อีกหนึ่งกระบอกนะครับตัว Taurus ตัวนี้ G3 นะเช่นเดิมนะครับมือทดสอบของเรานะในวันนี้ก็คือน้องนิ้งนะครับก็จะยิงนะเป้าเนี่ยเปลี่ยนนะครับไปทางด้านขวามือ
ได้ค่ะ
นะขวามือแทนนะครับระยะเนี่ยเป็นระยะต่อสู้เลยนะครับประมาณสัก 5-6 เมตรนะก็คือเหมือนกับว่าภัยคุกคามเนี่ยเข้ามาปุ๊บแล้วก็ใส่เลย นะฮะโอเค ตัวข้างหน้าที่หนึ่ง เยี่ยมครับเข้าเลข9ครับต่อเลยยิงต่อได้ไม่ขัดนะครับรอบนี้ เยี่ยมครับเข้า10เลย ต่อเลยนะครับ ใส่ไปจำนวน5นัดครับตอนนี้นัดที่3แล้ว เยี่ยมเข้า10ครับ ต่อไปนัดที่4โอ้โหโดนอีกนัดหนึ่งครับนัดสุดท้ายครับนัดที่5ครับสุดยอด เข้า10เลยนะครับโอเค เคลียร์ปืนนะครับปืนปลอดภัยนะครับ เรียบร้อย โอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวไปดูที่กลุ่มกระสุนนะครับ นี่ดูโฉมหน้านะครับ ผู้ยิงทดสอบนะครับอีกที่หนึ่งนะครับกลุ่มกระสุนเนี่ย นะอยู่นะครับซ้อนกันเนี่ยกลุ่มแน่นมากนะ ตัวปืนกระบอกนี้นะเทียบกับเมื่อสักครู่นี้อันนี้ก็รู้สึกว่าจะดีกว่าสูสีกัน
สูสีค่ะ สูสีแต่ว่าตัวนี้เหมือนนุ่มกว่าหนูเลยไม่ค่อยขัดเท่าไหร่
โดยที่ว่ามิติมันอาจจะเล็กกว่าด้วยเมื่อสักครู่เนี่ยตัวมันใหญ่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะอันนี้ก็คือตัวเล็กกว่านะครับ G3 นะได้กลุ่มขนาดนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงความแม่นยำ นะฮะเป็นการมายิงปืนครั้งแรก ของเรานะครับยิงไป 4กระบอก
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยโอ้โห สุดจัดนะโอเคขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ จะยิงทดสอบนะครับตัวปืน Taurus G3 นะหรือ G3 นะครับระยะสุดสนามนะเช่นเคยนะครับใส่ไว้1นัดนะ1นัด1เป้านะครับวัดกันไปเลยนะว่าตัวปืนเนี่ยจะให้ความแม่นยำนะครับแมทกับผู้ยิงเนี่ยขนาดไหนนะครับนู่นนะครับ ไกลๆนู่นเลยนะ พร้อมแล้วนะครับ เริ่มยิง โอเค
โดน
โดนนะครับ G3 นะกระบอกนี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับ สุดยอด
โอเคครับ
ต่อไปนะครับจะยิงทดสอบนะครับตัวปืน Taurus นะ G3 นะครับหรือ G3 กระบอกนี้นะครับทำกลุ่มนะยิงเป้าทางด้านซ้ายมือนะครับดูเรื่องของกลุ่มกระสุนว่าจะให้ความแม่นยำเนี่ยขนาดไหนนะครับ จำนวน5นัดนะครับใส่เข้าไปโอเค พร้อมแล้วนะครับ เริ่มยิง โอเคนะครับยิงจบจำนวน5นัดนะ สังเกตว่าผมเปลี่ยนแว่นสายตา เปลี่ยนเป็นแว่นใสนะครับเพราะว่าจะได้มองเห็นศูนย์เนี่ยชัดขึ้นนะครับพอเห็นศูนย์ชัดเนี่ยกลุ่มกระสุนก็น่าจะดีขึ้นนะเราไปดูนะครับที่กลุ่มกระสุนนะ กับความแม่นยำนะครับของปืนกระบอกนี้ โอเค นี่เลย G3 นะครับ แน่นๆนะฮะได้ไป 3x นะครับตัวนี้นะครับวง10นะครับถือว่าตัวปืนเนี่ยนะผมก็รู้สึกว่า ปืน Taurus เนี่ยมีเอกลักษณ์ตรงที่เรื่องของไกนะครับมันจะเหมือนว่าจะลึกแต่ว่ามันหลุดคมได้ดีพอสมควรนะจึงทำกลุ่มได้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวลองยิงนะครับอีกเป้าหนึ่งนะตรงนี้นะครับจะลองครับให้กลุ่มเนี่ยมันอาจจะได้ดีขึ้นนะครับอีกสักนิดหนึ่งนะลองดูนะครับโอเค ต่อไปชุดที่2นะครับยิงเป้าขวามือนะครับ ปืน Taurus G3 นะครับกระบอกนี้5นัด ยิงช้าๆนะครับ ยิงจบนะครับ5นัดนะครับโอเคดูที่กลุ่มกระสุนกัน จำนวน5นัดนะครับก็รู้สึกว่าจะแคบลงมาอีกนิดนึงนะครับนี่เลย จำนวน5นัดนะครับอยู่ที่นี้หมดนะ G3 นะครับกระบอกนี้นะ ยอมรับนะครับในเรื่องของกลุ่มกระสุนนะทีนี้เดี๋ยวลองยิงเพจเหล็กนะครับ3นัด3เป้าดูครับ ต่อไปนะครับดูเรื่องของความแม่นยำนะครับยิงเพจเหล็กเนี่ยระยะประมาณสัก10 เมตรนะ3นัด3เป้านะครับ G3 กลุ่มเนี่ยโอเคนะครับทีนี้ดูเรื่องของการยิงเพจบ้างนะครับมา
ทำคลิปมันใช้เวลาไหมครับ
โดน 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 ไม่พลาดเลยนะครับแม่นยำสูงมากๆนะยอมรับเลยนะครับโอเคสุดยอด ดูเรื่องของกลุ่มกระสุนนะครับว่าจะให้ความแม่นยำเนี่ย
คือตอนนี้เราก็อยู่
เมื่อเปลี่ยนผู้ยิงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ตอนนี้ เราอยู่ตอนนี้เราอยู่ไพลี เออวันนี้อยู่ตอนนี้เราอยู่อาจารย์หว่อง
โอเคนะครับนัดที่1ผ่านนะครับ
เดี๋ยว ก่อนนะ ได้กี่ตัว
2นะครับโอเค
ที่มารับไปกี่ตัวสองตัวเลยใช่ไหม หรือ งั้นเอาอย่างนี้งั้นเอาอย่างนี้งั้นเอาอย่างนี้ เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวพี่ก็ตัดสินใจให้ งั้นลูกค้า เจอที่นี่แล้วเดี๋ยวเราจะส่งที่นี่ส่ง
โอเค5นัดนะครับปืนปลอดภัยนะครับ เรียบร้อยนะครับปืนเคลียร์ไม่มีลูกนะครับปืนปลอดภัย ดูที่กลุ่มกระสุนนะครับ นี่เลยนะครับ โอ้โห แน่นๆนะครับแต่อาจจะลงล่างนิดหนึ่งที่วัดสัมภาษณ์ผู้ใช้งานหน่อยนะครับ G3 กระบอกนี้
เดี๋ยว
เป็นปืนที่ไกลคมมากครับ
วันศุกร์
แต่ช่วงไกลเนี่ยลากลึกไปนิดนึง
ครับรู้สึกเหมือนกันเลยครับว่าไกลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลึก
ครับ
นะครับ
แต่คมครับ
แต่คม
เวลาหลุดเสียออกมาแล้วรู้สึกว่า ไกลดีครับ
โอเคนะฮะ เดี๋ยวขออีกชุดหนึ่งนะครับพี่วัดเอาเป้านี้
ได้ครับ
โอเคต่อไปนะครับชุดที่2ของพี่วัดนะครับยิงกับปืน Taurus G3 กระบอกนี้นะครับเป้าขวามือนะครับพร้อมแล้วเริ่มยิง
งั้นก็บอกไป
วันนี้ก็ทดสอบนะครับปืนหลายกระบอกมากๆเลย ค่ายเทารัส
ใช่
ดูเรื่องของการทำงานนะครับดูเรื่องของความแม่นยำ ผู้ทดสอบนะครับคนดู โอเคยิงจบนะครับปืนปลอดภัยนะครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้
เรียบร้อยนะครับดูที่กลุ่มกระสุนกันนะครับปืนปลอดภัย
อุ่มดีครับ
โอเคนะครับทีนี้กลุ่ม เหมือนผมเลยนะครับพอเริ่มคุ้นเคยกับตัวปืน นะกลุ่มเนี้ยแน่นๆเลยนะครับประมาณนี้เองนะถือว่าสุดยอดนะครับยอดเยี่ยมนะฮะที่วัดจริงครั้งที่2นะครับขออนุญาตสัมภาษณ์ที่หนึ่งเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกว่าเข้ามือขึ้น เพราะว่าเป็นการยิงครั้งที่สอง ปืนเริ่มจะคุ้นเคยครับ
ครับผมก็ได้กลุ่มประมาณนี้
ครับ
นี่เลยครับ
ขอบคุณครับอาจารย์หม่อง
ขอบคุณมากครับ ต่อไปนะครับ พ่อบ้านหน้าหนวดน้องเสนะครับร่วมทดสอบนะครับตัวปืน Taurus G3 นะครับกระบอกนี้นะครับพร้อมแล้วเริ่มยิง โอเค
โอ้ไปนิดนึงครับนัดสุดท้ายเสียดายเหมือนกันครับ
ยิงจบปืนปลอดภัยนะครับดูที่กลุ่มกระสุนกัน
ใจร้อนไปหน่อย
ใจร้อนไปนิดหนึ่งนะครับโอเคปืนปลอดภัยนะครับ โอ้โห
กลุ่มนี้นะครับ
เป็นไงล่ะ ไม่พลาดไม่พลาด
อันนี้คือจับครั้งแรกนะครับกับเจ้าตัว Taurus G3 ตัวนี้ครับ
ครับ ครับโอ้โห
อันนี้แม็กนัดสุดท้ายไปนัดหนึ่งใจร้อนไปหน่อยกลุ่มนี้น่าจะอยู่ในวง10หมดนะครับ
เสียดายนะครับ ครับผม
ถ้าอยากยกมาตรงนี้ เยี่ยมมาก
โอเคขอบคุณมากครับครับผม
ของดีจริง โดน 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 โดน
โอเคนะครับ จบไปนะครับก็เร่งจังหวะนิดหนึ่งนะครับก็ถือว่าถ้าได้รับการฝึกฝนนะกับการยิงปืนกระบอกนี้เนี่ยก็เข้ามือนะพอสมควรนะครับใช้เชิงการกีฬาก็ได้ นะจุดตรงนี้นะครับที่อาจจะต้องได้รับการฝึกฝนนะครับและคุ้นเคยนิดหนึ่งนะ ถ้าเผื่อว่าเรารู้นะครับเรื่องของน้ำหนักของไกปืนเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถควบคุมนะครับไอ้เจ้าตัวแรงเหนี่ยวไกเนี่ยแล้วก็ทิศทางการพุ่งไปที่เป้าหมายเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ นิดเดียวนะครับตัวนี้โอเคขอบคุณมากครับ